สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งจะพาเด็กๆทำแบบฝึกหัด เรื่องของมาตรากฎนะคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของมาตรากฎนะคะ ไปหลายคลิปแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆคะ ใครที่พร้อมนะคะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่1เล่มนี้มาเลยค่ะ ถ้าหยิบมาแล้วให้เด็กๆเปิดไปหน้า 176 นะคะ เราจะทำตั้งแต่หน้า 176 ถึงหน้า 178 นะคะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดข้อที่ 1 ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน เขามีคำ มาตรากฎนะคะ มีทั้งตัวสะกดที่ตรงมาตรา และก็ตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา มาให้เด็กๆได้ฝึกนะคะ ใครที่อ่านได้นะคะ ให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับคุณครู ส่วนใครที่อ่านยังไม่เก่งยังไม่คล่องนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ให้เด็กๆฝึกตามคุณครูนะคะ พยายามอ้าปากให้เสียงมันออกมา ให้ชัดเจนให้ถูกต้องนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยค่ะ จุด หลอด กรีด จรวด ฉลาด โน้ต พืช บท เสร็จ สนิท มิดชิด เด็ดขาด มีดบาด ตลาดนัด จอดรถ ตำรวจ โอรส อาวุธ สังเกต วิเศษ กระดาษสี สะอาดตา หยุดตัดไม้ รสเผ็ดจัด เด็กๆเห็นไหมคะ คำที่เขานำมาให้เราฝึกอ่านนะคะ มีทั้งคำที่มีตัวดอเด็ก ซึ่งเป็นตัวสะกดตรงมาตรานะคะ แล้วก็มีทั้งตัวสะกด ตัวอื่นนะคะ ที่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรา เช่นจอจาน สอเสือ ทอทง ตอเต่า สอฤษีนะคะ สอเสือ ทอทหาร จะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ เขามีมาให้เด็กๆได้ฝึกนะคะ เดี๋ยวเด็กๆสามารถไปเปิดฝึกอ่านในหนังสือของตัวเองได้ทุกๆวันนะคะ ถ้าคำไหน เด็กๆอ่านไม่เก่งอ่านไม่ออกนะคะเด็กๆลองสำรวจดูสระพยัญชนะเขามีตัวอะไรเป็นตัวสะกดสระพยัญชนะต้นคือตัวอะไรให้เด็กๆฝึกสะกดในใจแล้วก็อ่านออกเสียงมาถ้าไม่ถูกอ่านแล้วไม่ถูกนะคะให้เด็กๆกลับไปสะกดใหม่อีกรอบนะคะจนกว่าเราจะอ่าน ถูกต้องนะคะ ซึ่งวิธีการนี้มันจะเป็นการไม่ยากเลยเราต้องดูก่อนยกตัวอย่างเช่นคำว่าหลอดนะคะเด็กๆอ่านไม่ออกบางคนอ่านไม่ออกนะคะ ครูกุ้งมีวิธีแนะนำให้เด็กๆดูนะคะให้เด็กๆดูพยัญชนะต้นก่อน พยัญชนะต้นคือตัวอะไรนะคะ ตัวอะไรบ้าง อย่างเช่นหอหีบกับลอลิง หอหีบออกเสียงอะไรหอ ลอลิงออกเสียงอะไรลอ แล้วก็มาดูในเมื่อเราดูพยัญชนะต้นเสร็จแล้วเราก็มาดูสระนะคะเพราะเวลาเราอ่านสะกดคำเราจะต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นก่อน เรามาดูสระ มันเป็นสระอะไรถ้ามันเป็นสระเอเราก็หอลอเอ อันนี้มันเป็นคำว่าหลอดมันเป็นสระอ เราก็ต้อง ออกเสียงหอลออ แล้วมาดูตัวสะกดซิว่าตัวอะไร ถ้าเป็นดอเด็ก ยกตัวอย่างเป็นดอเด็กนะคะ หอลออดอ หลอดเราก็จะออกเสียงได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคำไหนก็ตามที่เด็กๆอ่านไม่ออกนะคะครูกุ้งแนะนำให้เด็กๆมานั่งดูคำแล้วก็ดูว่าพยัญชนะต้นออกเสียงอะไรนะคะเช่นถ้าเป็นสอเสือ ก็ออกเสียงสอถ้าเป็นจอจานก็ออกเสียงจอใช่ไหมคะและดูด้วยว่าสระอะไรตัวสะกดอะไรใส่วรรณยุกต์อะไรนะคะ อันนี้คือวิธีการฝึกอ่านสะกดคำนะคะ ต่อมาให้เด็กๆดูนะคะข้อที่2แบบฝึกหัดข้อที่2ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้สวยงามนะคะคำละ2ครั้ง คำที่เขาให้เราคัดมีคำว่าอะไรบ้าง คำว่านมสด เราก็คัดคำว่านมสด2ครั้งนะคะ ต่อไปคำที่2คำว่าทอดมันนะคะเราก็คัดคำว่าทอดมัน2ครั้งนะคะ ต่อไปคำที่3ข้าวผัด เราก็คัดคำว่าข้าวผัด2ครั้ง ต่อไปคำที่4คำว่าแกงจืดนะคะเราก็คัดคำว่าแกงจืด2ครั้งนะคะแต่เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าวิธีการคัดลายมือนะคะเด็กๆต้องจับดินสอให้ถนัดมือนะคะและดินสอของเด็กๆนะคะให้เหลาให้แหลม ให้ พอดีกับความถนัดในการเขียนตัวหนังสือของเรานะคะ ถ้าแหลมมากนะคะเด็กๆก็เอาไปฝนใส่ในกระดาษเศษกระดาษให้มันทู่ๆนิดนึงแล้วค่อยมาคัดนะคะและเวลาคัดนะคะให้เด็กๆลากเส้นขาหน้าขาหลังให้ตรงนะคะอย่าเบี้ยวอย่าเป๋ไปข้างหน้าเฉไปข้างหลังนะคะ พยายามคัดขาหน้าลงให้ตรงขาหลังลงให้ตรงไม่ว่าจะเป็นสระหรือพยัญชนะหรือวรรณยุกต์อะไรต่างๆก็ตามให้เด็กๆใส่ให้ตรงตามตำแหน่งของคำนั้นๆอย่างเช่นบางคำนะคะ อย่างเช่นคำว่าข้าวผัดเด็กๆดูนะข้าวผัดจะมีวรรณยุกต์ ในคำว่าข้าวมีพยัญชนะต้นเพียงแค่ตัวเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวรรณยุกต์จะต้องอยู่บนหลังคาของพยัญชนะต้น แต่ถ้าคำไหนที่มีพยัญชนะต้นสองตัว วรรณยุกต์จะต้องอยู่บนหลังคาของพยัญชนะต้นตัวที่สองแต่ถ้ามีตัวเดียวเหมือนคำว่าข้าวมันก็จะอยู่บนหลังคาของพยัญชนะต้น ใส่สระใส่ตัวสะกดให้ถูกต้อง ถ้าเกิดเด็กคำไหนที่เด็กๆคัดแล้วเด็กๆดูแล้วนะคะว่าไม่เป็นที่พอใจนะคะเช่นตัวหนังสือตัวนี้อาจจะไม่สวยเด็กๆก็สามารถลบแล้วก็พยายาม คัดให้สวยอย่างที่ตั้งใจนะคะในบางครั้งลายมือของเราอาจจะไม่สวยเหมือนที่พิมพ์นะคะเหมือนต้นฉบับแต่ ลายมือนะคะมันจะบ่งบอกถึงความ ตั้งใจเขียนหรือไม่ตั้งใจเขียนนะคะลายมือจะบ่งบอกความตั้งใจความใส่ใจในการเขียนนะคะเพราะฉะนั้น ครูกุ้งอยากให้เด็กๆตั้งใจแล้วก็ใส่ใจในการเขียนให้มากๆนะคะ เด็กๆมาดูแบบฝึกหัดข้อที่3นะคะให้นักเรียนเติมตัวสะกดให้เป็นคำที่ถูกต้องแล้วบอกความหมายนะคะ เด็กๆคะครูกุ้งจะอ่านคำที่เขากำหนดให้นะคะให้เด็กๆฟังทีละคำนะคะข้อแรกเลยนะคะคือคำว่าขอโทษ ข้อที่2สวัสดี ข้อที่3รถไฟ ข้อที่4พระราชวัง นะคะข้อที่5สำเร็จนะคะ แล้วเรามาดูกันทีละหนึ่งข้อเลยนะคะข้อที่1คำว่าขอโทษตัวสะกดคำว่าขอโทษคือ สอฤษีนั่นเองนะคะ ต่อมาคำว่าสวัสดี เราจะต้องเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะตัวสะกดจะต้องเป็นพยัญชนะตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดนั่นเองคำว่าสวัสดีเราจะต้องเติมสอเสือลงไปนะคะ ต่อมาข้อที่3คำว่ารถไฟนะคะคำว่ารถ มีตัวอะไรเป็นตัวสะกด ถอถุงเป็นตัวสะกดนะคะพอเติมแล้วเราก็อ่านว่ารถไฟนะคะ ต่อไป ข้อที่4พระราชวังนะคะเด็กๆจะเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะคำว่าราชตัวนี้นะคะเติมอะไรเอ่ย เราจะต้องเติมตัวสะกดคือตัวชอช้างนะคะ ต่อไปข้อที่5นะคะคำว่าสำเร็จนะคะเราจะเติมตัวอะไรเป็นตัวสะกดเอ่ย เราจะต้องเติม จอจานเป็นตัวสะกดนะคะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรามาอ่านคำทั้ง5ข้อพร้อมกันนะคะ ขอโทษ สวัสดี รถไฟ พระราชวัง สำเร็จ เป็นไงคะยากไหมคะไม่ยากเลยนะคะเราจะต้องเติมตัวสะกดที่ อยู่ในมาตราแม่กดนะคะเด็กๆจะสังเกตเห็นว่าทั้ง5ข้อเลยนะคะจะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานะคะ ต่อไปข้อที่4ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากฎจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตรากฎจากภาพแล้วฝึกอ่าน รูปภาพแรกเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันเลยนะคะ รูปภาพแรกคือรูป ไม้กวาดใช่ไหมคะ อันนี้คือรูปไม้กวาดเราก็เขียนคำว่าไม้กวาดนะคะ ต่อไปรูปที่2รูปอะไรคะ พัดลมนะคะเราก็เขียนคำว่าพัดลมนะคะ ต่อไปรูปที่3เป็นรูป อะไรเอ่ยเขาไว้ทำอะไรคะ เตารีดนะคะเตารีดไฟฟ้า เราก็เขียนคำว่าเตารีดนะคะ ต่อไปรูปที่4นะคะ อันนี้รูปอะไรคะ เด็กๆบางคนอาจจะดูไม่ออกนะคะ เดี๋ยวครูกุ้งบอกให้ก็ได้นะคะ บางคนดูออก บางคนดูไม่ออก อันนี้คืออิฐนะคะ อิฐที่เขาไว้ทำงานก่อสร้างสร้างบ้านสร้างอะไร ก่อกำแพงทำกำแพงทำอะไรนะคะ อิฐตัวเล็กๆนะคะ เป็น แท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก้อนเล็กๆ มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าอิฐนะคะ ต่อมาอันนี้ บางบ้านมี บ้านของเด็กๆนักเรียนบางคนมีบางคนไม่มีนะคะ ไม่เป็นไร อันนี้เขาเรียกว่าวิทยุนะคะ เอาไว้เปิดฟังข่าว เปิดฟังเพลง เปิดฟังได้หมดทุกอย่างเลย แต่มันจะไม่เห็นรูปภาพนะคะ มันแตกต่างจาก โทรทัศน์ตรงที่มันไม่เห็นรูปภาพนะคะ ต่อมาอันสุดท้ายเลยนะคะ บันทึกสรุปความเข้าใจ การฝึกอ่านและเขียนคำที่อยู่ในมาตรากฎ ทำให้ฉันเข้าใจว่า คำในมาตรากฎมีทั้งหมดกี่ตัวคะ 16 ตัวนะคะ เด็กๆมีตัวอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกัน ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง สอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ดอตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เด็กๆเขียนพยัญชนะตัวนี้นะคะ ทั้งหมด 16 ตัว ลงในหนังสือแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ เด็กๆเขียนอันนี้เสร็จพยัญชนะตัวสะกด เขียนลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวอย่างคำ ยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราแม่กฎ คำไหนก็ได้ จะตรงมาตราหรือไม่ตรงมาตรา เด็กๆก็สามารถเขียนได้เหมือนกันนะคะ ครูกุ้งยกตัวอย่างคำแรกคือคำว่าหลอดนะคะ ครูกุ้งยกตัวอย่างคำว่าหลอด ต่อไปคำที่สองครูกุ้งยกตัวอย่างคือพัดลมนะคะ เด็กๆจะยกตัวอย่างคำว่าอะไรก็ได้นะคะ ที่อยู่ในมาตราแม่กฎ จะตรงมาตราหรือไม่ตรงมาตราก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างมา2คำ เด็กๆคะเราเรียนเรื่องของมาตราแม่กดนะคะมาหลายคลิปแล้วและคลิปนี้เราก็ทำแบบฝึกหัดเรื่องของมาตราแม่กดนะคะหมายถึงว่าเรา จบแล้วเรื่องของมาตราแม่กดนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะครูกุ้งจะให้เด็กๆทำอะไรเดี๋ยวเด็กๆคอยมาติดตามดูนะคะว่าคลิปต่อไปครูกุ้งจะพาเด็กๆทำอะไรบ้างนะคะครูกุ้งอยากให้เด็กๆทุกคนนะคะไปอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนหรืออ่านหนังสือหยอดกระปุกทุกวันทุกวันทุกวันนะคะหยอดไปเรื่อยๆ พอใกล้วันสอบนะคะเด็กๆจะได้ไม่ต้องอ่านหนังสือเยอะไม่ต้องอ่านหนังสือมากนะคะเพราะบางคนพออ่านเยอะๆแล้วอ่านไม่ทันนะคะแต่ถ้าเด็กๆอ่านทุกวันอ่านสะสมไปเรื่อยๆ พอใกล้วันสอบเด็กๆจะไม่ต้องอ่านเยอะเลยนะคะจะได้มีเวลาพักผ่อนนะคะ ให้เด็กๆอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะแล้วก็อย่าลืมท่องคำศัพท์ด้วยนะคะท่องคำศัพท์ด้วยท่องให้ได้แล้วก็ไปท่องกับผู้ปกครองจะได้มีลายเซ็นผู้ปกครองมาท่องกับคุณครูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ครูกุ้งต้องไปแล้วสวัสดีค่ะ